มาพบกับคนในคลิปนี้ครับ คุณนพกฤษฏิ์ นิธิเลิศวิจิตรครับ เขาเป็นมาหลายอย่างมากในชีวิตตั้งแต่เด็กกรีดยาง บอยนักมวย นักการเงิน วิทยากร จนวันนี้มาจบที่เป็นนักธุรกิจที่สร้างบริษัทขึ้นมามูลค่าระดับพันล้าน
วู้ดดี้เห็นคลิป
ครับ
แล้วสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกคือโอ้โห
ครับ
คนคนนี้เนี่ยเอาพลังมาจากไหน
พลังที่มาอยู่ในตัวเนี่ยมันมาจากพลังแห่งการวิ่งหนีความเจ็บปวดในชีวิตมาก่อน
เออ
เพราะว่าตั้งแต่เล็กเลยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวยากจนต้องกรีดยางไปส่งตัวเองเรียนตั้งแต่อยู่ป สี่ แล้ว
อืมผมเคยอ่านหนังสือของพี่
ครับ
มันมันคนละขั้วกันเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าชีวิตนี้เราได้ลองหมดแล้ว
ใช่ครับรับจ้างกรีดยางส่งตัวเองเรียนหนังสือ
อืม
เป็นนักมวยหาเงินเพิ่มมีชื่อมวยว่าหงเหินน้อยเกียรติชนบทเป็นบอยร้านอาหารจนกระทั่งมาเป็นลูกจ้างธนาคารรวมถึงบริษัทเอกชน
ครับ
และไต่มาตามลำดับจนสุดท้ายเป็นเจ้าของและผู้บริหาร
ถามไม่ง่ายเลยทุกวันนี้ถ้าจะต้องบอกว่าอาชีพตัวเองเรามีอาชีพอะไรตอบว่า
ครับ ครับ ตอนนี้เป็นนักธุรกิจและผู้บริหารที่ช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนธุรกิจที่สร้างมากับเพื่อนสนิทเนี่ยตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่สามปีที่แล้วก็มียอดธุรกิจ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านต่อปี
สร้างแค่สามปีเลย
สามปีถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปถึง สองพัน กว่าล้าน
มันต้องใช้พลังและกำลังใจแล้วก็ความมุ่งมั่นและความมั่นใจ
ใช่ครับ
มาก
ใช่ครับถึงบอกว่าปรับบางสิ่งที่จากการเป็นนักมวยเนี่ยเอามาใช้ในการเป็นนักธุรกิจได้ด้วย ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ พอกันทีพอกันทีพอกันที
อ่ะ
นี่เป็นเรียกว่าเวทีผืนผ้าใบทุกคนมีเวทีแสดงของตัวเองหน้าที่เราก็คือต้องรู้หน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบก่อน
ครับ
อย่างนักมวยก็ต้องรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบฟิตเตรียมตัวเองให้พร้อมดูแลบำรุงร่างกายให้ดี
ครับ
จากนั้นมันยังต้องใช้ ไอ คิว ด้วย
ครับ
ระบบประมวลผลว่าจะออกอาวุธยังไงจะปิดยังไงจังหวะจะเล่นยังไงรวมถึงต้องมี อี คิว ที่ดี
อืม
ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ฮึดสู้ได้อีกแม้ว่าคะแนนจะเป็นรองแต่เราฮึดสู้ได้
เออ
อย่างนี้เรียกว่ามีสมดุลของ สาม คิว
ครับ
ไอ คิว พี คิว พี คิว คือร่างกายถ้ามี P นี่มันจะทำให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วแล้วก็ อี คิว ด้วย
ไอ คิว
ใช่ครับ
พี คิว Physical Quotient
อ่า ขอเช่นใช่ครับ
อ่ะ และ
แล้วก็ อีคิว
อี คิว
แต่ว่าธุรกิจจะเพิ่มมาอีก Q หนึ่งเป็น เอส คิว Spiritual Content เป็นเรื่องจิตวิญญาณที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินทองอย่างเดียวแต่ทำเพื่อผู้คนแล้วเราต้องมีจิตใจที่เหนือกว่านั้น
แล้ว มวยมีไหมฮะ spiritual quotient
เรายังไม่ต้องใช้ถึงจุดนี้แต่ว่าพอเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราต้องให้สิ่งที่มีคุณค่าเกินกว่าตัวเราละเราจึงเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
สมมุติเวลาเราเป็นนักมวยจดมวยเข้าหากันเนี่ย
ครับ
เราจะหาจุดโจมตีคู่ต่อสู้มันเหมือนหาจุดที่เราจะแข่งขันในตลาดพอคู่ต่อสู้ต่อยมาเราหลบแล้วก็เราจะดึงจังหวะ
ครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
เพื่อทำคะแนนยังไง
อ่า
มันก็อย่างนี้ทีนี้
ครับ
นักมวยที่ไม่ประสบความสำเร็จคือนักมวยที่กลัวเจ็บ
อ่า ครับ
สมมติผมจดมวยกับคุณวูดดี้แล้วผมกลัวเจ็บกลัวอาวุธมากผมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นอันทำอะไรถอยอย่างเดียวแล้วผมก็จะแพ้
ครับ อ่า ครับ
ดังนั้นนักมวยที่ดีจึงต้องอ่าต้องหลบอ่าแล้วต้องกล้าออกอาวุธไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวสอสวน
มันต้องโดนบ้างเหรอมันต้อง แต่คือมันโดนโดนได้บ้าง
ใช่ครับโดนได้บ้าง
โดนได้บ้าง
โดนได้บ้างแต่ต้องมีความอดทนไม่ใช่โดนปุ๊บกูนอนละ
เออ เออ
ไม่ได้การฝึกความอดทนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
เมื่อเราก้าวผ่านมาตรฐานความอดทนของจิตใจไปได้เนี่ย เราจะสามารถรองรับปัญหาที่หนักขึ้นหนักขึ้น
คิดว่าหลายคนจะทำธุรกิจ
ครับ
กลัวเจ็บ
ครับ
ไม่กล้าเผชิญกับความเจ็บ
ถ้าเลือกที่จะไม่ล้มเลยแปลว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เราสบายใจ
เออ
แต่การสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราต้องออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
ขยายให้มันใหญ่ขึ้น
เออ
เรียกว่าต่อสู้ภายใต้พื้นที่ชายขอบของความสบายใจ
อืม
ถ้าเราสบายใจแค่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์แค่วงนี้แล้วหน้าที่เราคือก้าวออกไป
ครับ ครับ
ไม่เคยเจอกันระดับแชมป์โลกเลยเรากล้า
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
กล้าชื่อเราก็จะดังขึ้นแต่ถ้าขอชกกับอันดับสิบตลอดเลยมีอันดับกูไม่เอากูถอยลูกเดียว
อ่ะ เออ
เราจะไม่ประสบความสำเร็จ
งั้นเกมพี่ต้องใหญ่
ครับ ใช่ครับ ถึงแพ้แต่เราก็ได้
อืมเคยล้มหนักสุดในชีวิตครั้งไหน
เพราะ ครับ วันที่เงินเดือนออกคือวันที่เงินใช้หมดเป็นวันเดียวกัน อีกสามสิบกว่าวันต้องใช้ credit card รวมถึงกดการ์ดเงินสดเพื่อหมุนต่อดำรงชีวิตต่อให้ได้ตอนนั้นนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่ถูกต้องมีบิลเรียกเก็บบัตรเครดิตทั้งหมดสิบหกใบต่อเดือน เป็นชีวิตที่เรียกว่า มีภาระหนี้ของผ่อนบ้านผ่อนรถรวมถึงบัตรเครดิตเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับทั้งเดือนช่วงนั้นถือว่าสาหัสที่สุด
ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ในการที่จะบริหารชีวิต
ใช่ครับมีความรู้หาเงินอย่างเดียว
เออ
แต่ว่าบริหารเงินกับคุมความต้องการของตัวเองไม่เป็น
เออ
พอมีเงินปุ๊บเราก็อัปเกรดรถ อัปเกรดบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน
อันนั้นหนักสุดเลยป่ะอันนี้ถือว่าเป็นการล้มเลยหรือป่ะ
ใช่ครับ ใช่ถือว่าล้มแบบชนิดที่ว่าเรารู้สึกว่าชีวิตทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ
อืม
เหมือนนักมวยที่ถูกรัวหมัดอ่ะ
โอ้โห
กูจะไปไงต่อดีวะรัวหมัดเป็นชุดเลย
ครับ ครับ
จนมึนมึนกับสถานการณ์นั้น
อืม อืม
เอส คิว มันเลยหายหมด
อ๋อ
ทีนี้พอโดนปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่า pause นักมวยที่โดนหนักๆ pause ก็คือลงไปนับแปด
ครับ
อย่างนี้คือ pause ให้กับชีวิต เพื่อตั้งสติขึ้นมาใหม่เพราะว่าถ้าเราดื้อยืนต่อเนี่ยโดนน็อกแน่โดนยำจนเมาแน่
ครับ อ่า งั้นก็ลงมาหน่อย
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วก็นอนยาวนะไม่ใช่อันนี้คือ
อ่าไม่ ลงมาก็เฮ้ยตรงไหนน่านอนดีไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องสู้ใหม่เว้ยยังมีหวังอยู่ยังมีหวังอยู่
<laughs> อืม
ครับ
บางทีเรายืนนานมาก
ครับ
จนเราเบลอ
ใช่
มันต้องลงมาคุกเข่าหรือว่านอนจริงๆนะบางคนแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่าวิวจากฝั่งเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็เห็นอะไรที่เราไม่เห็น
ครับ อ่าถูกต้องครับ
แล้วพอนอนสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เตรียมที่จะลุกขึ้นใหม่ๆดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยถ้าเจออะไรที่มันสาหัส
เยี่ยม สู้ได้หมดเราผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้ว
เออ
ครับ นี่คือเป็นที่มาที่เวลาสอนไอ้สัมมนาที่เห็นในคลิปทำไมพลังสูง
เออ โอ้เยอะมาก
เพราะเราผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างในชีวิตเลยมันทำร้ายเราไม่ได้อีกแล้ว
เออ เออเออ
เราจึงอยากจะเป่าประกาศให้ผู้คนในประเทศนี้ในโลกนี้รู้ว่าชีวิตคุณน่ะคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะคุณไม่ต้องกลัวมันแต่ขอให้ใช้ปัญญาแล้วก็หัวใจที่ถูกต้องเนี่ยเราจะก้าวผ่านมันไปได้
อืม โอ้พลังพี่มาเต็มเลยนะวันนี้
ครับ ครับ
และตอนนั้นอาชีพบ่อยเป็นไง
อาชีพบ่อยนี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่จำเป็นเพราะหลังจากที่ผมเอนทรานติดที่สงขลานครินทร์เนี่ย
แต่ อืม
ก็เป็นเด็กเกเรหลงแสงสีจนกระทั่งเรียนต่อไม่ไหวปีสองเจอ
ครับ
third probation ก็ไป หนึ่งจุดหกหกเกือบจะ
โอ้โห
retire แล้วตัดสินใจลาออกเลย แล้วก็ไม่มีใครส่งเรียนแล้วผมเลยต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนราม
ครับ ครับ
ด้วยกันไปเป็นบ่อย แต่เป็นบ่อยก็ได้บทเรียนอีกนะ
คุณคุณ
ครับ
ถ้าที่อ่านเนี่ยคุณเสิร์ฟที่ภัตตาคาร
ครับ มีที่คุ้มหลวงแล้วก็ตำหนักไทย
ตำหนักไทยเขาไม่มีใช่ไหมทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่เขาเลิกไปแล้ว
ตำหนักไทยเป็นสเก็ตป่ะ
ใช่ครับ
เออ
บัสบอยส่งสเก็ต
แต่แต่แล้วคุณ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 
ผมผมเป็นกัปตันเลยไม่ต้องใส่สเก็ต
อ๋อ เออ
อ่า
เท่าที่อ่านคือคุณจะมีเทคนิค
ครับ
ในการเอาชนะใจ
อ่าใช่ครับ
ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้า
ใช่ครับ
ยังไง
เรียกว่าอ่านความคาดหวังของผู้บริโภค
เออ
เช่น
เช่น
เราจะดูเลยว่าจานเขาถึงจังหวะเขาจะเรียกเปลี่ยนหรือยังแต่เราไม่ต้องรอเขาเรียกเราไปเปลี่ยนให้ก่อน
เออ
ก่อนที่เขาจะยกมือผมจัดการเรียบร้อย เขาก็จะรู้สึกพึงพอใจ เราก็ต้องใช้จิตบริการที่สูงรวมถึงอ่านความคาดหวังสายตามอนิเตอร์ตลอดเลยว่ามีอะไรที่เราจะต้องเติมให้บริการเขาแบบพึงพอใจสุดๆนี่คือสิ่งที่ผมทำมา
อืม งั้นชีวิตตั้งแต่นู้นตอนนี้เป็นบ่อยนี่คือเติมเต็ม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้กับทุกคนที่อยู่ในชีวิต
ใช่ครับใช่ครับทำให้เราฝึกความอดทนจากที่เป็นคนที่ อยากให้คนอื่นบริการเที่ยวนี้เราบริการคนอื่นช่วงแรกๆมันฝืนมากเลย ตั้งเป้าว่ากูจะไม่เป็นบ่อยนะกูต้องจบรามให้เร็วที่สุด
ครับ
ทำท่านี้กับตัวเองเลย
เหรอ
แล้วผมก็จบใช่ครับผมมีท่านี้ประจำเลย
อย่างนี้เลยเหรอ เออ
<laughs> ไม่ก็อย่าลืมทุกวันนี้ทำเวลาสอนบนเวทีแล้วให้คนอื่นฮึดสู้
<laughs> เออ อ่า
เวลาเจอปัญหา
ยังไงฮะ
เวลามีความกลัว
อ่ะ
นำพาตัวเองมาถึงอารมณ์พอกันทีเลย
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
กูไม่ยอมอีกแล้ว
มัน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 รู้สึกจริงๆเนาะ
ใช่ครับมันมีภาษากายเชื่อมกับระบบความคิดของเราทุกสิ่งที่เป็นปัญหาชีวิตเขาจัดการได้
โอ้ อืม
อยู่ในกำมือเขาอยู่ในกำปั้นเขาอย่าดูถูกตัวเอง
อืม อ่า
อย่ายอมให้ปัญหากดทับอยู่เพราะปัญหามันก็เหมือนกับคนนักเลงโตที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอ
อืม อืม
แต่ถ้าใครสู้ปัญหามันจะถอยแล้วลูกพี่ปัญหามันก็จะมาหาเราอีกนะไอ้ปัญหาถอยไปมันไม่ยอมมันไปเรียกลูกพี่มันมา
อืมอืม <laughs> ใหญ่กว่าเดิมอีก
อ่าลูกพี่มันใหญ่กว่าเราก็ต้องสู้กับลูกพี่มันได้แล้วในที่สุดพอเราเป็นแชมเปี้ยนเราเป็นเจ้ายุทธจักรเนี่ยปัญหามันจะศิโรราบให้เรา
เออ
ปัญหามึงมาเลยกูไม่กลัวมึงอีกแล้วแล้วกูเตะแน่
อ่า อ่า
กูทีบเลยมึงสู้เหรอเอ้าสู้กับกูเหรอ ปัญหามันงัวเงียกับเราเราผลักมันออกไปก่อนแล้วค่อยเตะมันอีกทีนึง
อืม เออเออผลักไปแล้วก็
ใช่แล้วค่อยเตะมัน
เตะไปอีกทีหนึ่งเออ
เพราะว่าถ้ามันรัวเราอยู่แล้วเตะมันจะไม่โดนไม่โดนปัญหาผลักตัวเองออกมา
อืม ผลักตัวเองออกมา
ดึงตัวเองออกมาให้เหนือกว่าปัญหาหน่อย
เออ
อย่าใช้ปัญญาระดับที่ปัญหามันเกิด
ครับ
เราต้องมีปัญญาที่สูงกว่าปัญหา
เออเอออุ้ยได้ keyword แล้ว
ได้ ครับ
ปัญญาที่สูงกว่าปัญหาแต่ถ้าปัญญาต่ำกว่าปัญหานี่โอ้
ใช่ครับ เราจะโดนปัญหาเล่นงาน
จบเลย
จนกระทั่งชีวิตจบเห
อืมอ่านหนังสือพี่มามันจะมีจุดหนึ่งที่
ครับ
พี่เหมือนทำบริษัทอยู่แล้ววันหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นนายเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมอะไรถึงทำให้คิดแบบนั้น
ใช่ใช่มันมันมาจากการถูกกดไว้ตั้งแต่สมัยเด็กพอชีวิตมีแต่ความขาดแคลนเนี่ยเราอยากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
พอเป็นบัสบอยปั๊บก็ถามเลยว่ามีวิธียังไงที่จะเป็นกัปตันได้
อ่า
รุ่นพี่ก็สอนผมก็ฝึกตัวเองภายในสามเดือนสามารถก้าวหน้าเป็นกัปตันได้
อ่า
พอเราจบรามจบปริญญาตรีสอบเข้าทำงานธนาคารกรุงไทยปั๊บผมก็ถามพี่ทำไมถึงได้เป็นหัวหน้าเร็วรุ่นพี่ไม่ตอบชี้ไปหัวหน้าปัจจุบันผมถามดูอายุเท่าไหร่เขาบอกสี่สิบแปดละ
ครับ
งั้นกูไม่รอแล้วเพราะตอนนั้นผมเพิ่งยี่สิบสี่
อ่า
เลยถามพี่แล้วทำไมวิธีนี้มีวิธีไหนเขาบอกสอบเป็นนักเรียนทุนสิ ผมเลยเลือกสอบชิงทุนเป็นนักเรียนทุนธนาคารกรุงไทยตั้งแต่นั้นมาก็เราสำนึกแห่งความเร่งด่วนที่จะสร้างความสำเร็จเนี่ยมันเกิดอยู่ในตัวผมตลอดเวลาเลยนี่เป็นที่มาที่เกิดจากการที่เราไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
อืม
แม้ทุกวันนี้สร้างบริษัทเป็นพันกว่าล้านแล้วยังไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
จะไปต่อ
มองเทรนด์ของโลกว่าบริษัทแสนล้านเขาทำยังไงเพื่อเอาแนวคิดบริษัทแสนล้านมาสร้างบริษัทหมื่นล้านที่ประเทศไทยเพื่อไปต่อให้ยิ่งใหญ่ให้ได้
ครับ โอ้โหอยากรู้จักกับ partner คุณแล้วล่ะ
ครับ partner คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลย
เหรอ
ทุกวันนี้คบกันสี่สิบหกปีแล้ว
แล้วเคยเขาเคยลำบากมาก่อนไหม
เขาก็ตอนเด็กก็ลำบากกำพร้าพ่อ
อืม
ก็ช่วยแม่ขายน้ำเต้าหู้ต่อสู้กันมาแต่เขามุ่งมั่นมีฝันที่จะเป็นหมอในที่สุดเขาจบหมอที่ศิริราช
ครับ
ในที่สุดก็หลงไหลธุรกิจเครือข่าย
เออ
ไปทำธุรกิจเครือข่ายจนเป็นมนุษย์เงินล้านมาหลายค่ายแต่สุดท้ายก็มองว่าเอ้ยไปช่วยคนอื่นทำแต่สุดท้ายมันไม่ยั่งยืนจริงเรามาจับมือกับเพื่อนรักแล้วเปิดบริษัทเลยดีกว่า
อืม นี่กี่ปีแล้วนะฮะ
นี่ก็นี่สามปีกว่าแล้วครับ
ไม่ธรรมดานะนี่
ครับ
เป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
เป็นหมอมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ
แต่ทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์ คุณนพกฤษเล่าถึงคู่หูที่ได้ฉายาว่ามนุษย์เงินล้าน รายได้ต่อเดือนหลักล้านขึ้นมาตลอด เป็นตัวพ่อที่คนในวงการขายตรงระดับประเทศ ต้องการตัวและยอมรับฝีมือที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ครับ เป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
เป็นหมอมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ
ทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์ตอนนั้นในการรักษาคนและมาหันมาดูแลรักษาทางด้านนี้แทน
คือเนื่องจากว่าเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้นะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็มองว่าเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเราได้ทำให้เราเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีสมดุลในเรื่องของเวลาเพราะหมอคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจมาทำธุรกิจนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยแต่ขาดสมดุลในเรื่องเวลาเพราะว่าเช้าต้องไปคลินิกกลางวันไปโรงพยาบาลเย็นคลินิกอย่างนี้อยู่ต่อเนื่อง
ครับ ไม่ง่าย ครับ
จนค้นพบว่าธุรกิจนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราได้สมดุลเวลากลับคืนมา
ชื่อมาจากไหน SUCCESSMORE
SUCCESSMORE เนี่ยมาจากหลักในการตั้งเนี่ยโดยที่คิดว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการเนี่ยความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวคุณหมอต้องพาผมเข้าไปดูออฟฟิศสำนักงานเผื่อ
ได้ครับ ยินดีครับ เราเดินไปดูด้วยกัน
เผื่อไม่แน่คุณอาจจะเจอหุ้นใหม่
ครับ
เท่าที่วูดดี้ยังเห็นนะมันก็คือมันมี
ครับ
product
ถูกต้องต้องมี Product
และมันมีเครือข่าย
มีเครือข่าย
อ่าที่เนี้ย
มี Network เนี่ยที่นำ
อ่า
Product ออกไปเนี่ยให้ถึงมือของผู้บริโภคเราก็ถือว่าสร้าง
ครับ
network ของผู้บริโภคขึ้นมาเพื่อประกอบเป็นธุรกิจนี้ถูกต้อง
งั้นเราต้องสร้างคน สร้างสร้างคนหรือเราต้องสร้าง product ที่ดีมันยังไงมัน
มันต้องหลายองค์ประกอบด้วยกันต้องมี Product ที่ดีนะครับต้องมี
ครับ
Network ที่ดีคนที่อยู่ใน Network เนี่ยก็ต้องมีค่านิยมที่ถูกต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องและต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้ง
ครับ มีทั้งหมดกี่สาขาครับตอนนี้
ตอนนี้เรามี ยี่สิบสอง สาขา
ในกี่ประเทศ
นะครับ สามประเทศนะครับในตอนนี้สิบแปดสาขาในประเทศไทย
ครับ
สองสาขาในประเทศพม่านะครับแล้วก็อีกสองสาขาในสปป.ลาวแล้วก็เดือนหน้าเราก็จะเปิดนะครับที่กรุงพนมเปญนะครับและเดือนถัดไปก็จะไปที่เวียดนาม
ครับ โอ้เร็วมากเลย
ใช่ครับ
พูดตรงๆนะ
ครับ
วันนี้มีความรู้สึกว่าบางคนบางคนเขามองเอ็ม
ครับ
แอล เอ็ม มันคือเอาเปรียบคน
ครับ
งั้นผมก็อยากจะให้คุณหมอแชร์ด้วยว่าเอ๊ะเฮ้ยมันต่างยังไงจากที่คนเขาเข้าใจ
ครับ ครับ ครับธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างง่ายๆโดยที่เนี่ยคนที่เห็นโอกาสของธุรกิจแล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราเข้าใจธุรกิจเราเข้าใจนักธุรกิจและเราก็บริหารเป็นส่วนที่สองก็คือเรามีจุดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในตลาดได้อันนี้เป็นเรื่องที่สอง
อ่า ครับ ครับ
เรื่องที่สามเนี่ยเป็นในเรื่องของสาขาของเราเนี่ยที่เราลงทุนด้วยเงินทุนของเราเองและเราพัฒนาสาขาของเราอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และในหนึ่งสาขาเนี่ยมันก็ full option อย่างที่คุณวูดดี้เห็น
ครับ
ก็เป็น Pick and Pay เป็น Service Center แล้วก็จะเป็น Training Center ด้วยนะครับถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจให้สามารถเนี่ยเติบโตมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้สุดท้ายเขาสามารถประสบความสำเร็จได้
คุณแบ่ง part กันยังไงคุณนพกับคุณหมอเราแบ่ง part
คุณนพเนี่ยดูแลในในเรื่องของเนี่ยการพัฒนาคน
ครับ
ดูแลในเรื่องของการ บริหารงานในเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตมีแผนปฏิบัติงานนะครับที่ออกมาจากกลยุทธ์ในแต่ละปีแต่ละปีในส่วนของผมเนี่ยผมดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่องจากเริ่มต้นเรามีไม่กี่รายการคุณวิดีปัจจุบันเรามีประมาณห้าสิบรายการแล้วและปีนี้เราจะออกประมาณสักยี่สิบรายการ
ครับ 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 นี่คือจากล้านกลายเป็นพันล้าน
นะครับ ถูกต้องนะฮะถูกต้องนะครับภายในภายในสองปีกว่าๆนะครับ
เพราะนี่เลยภายในสองปี เพราะคนและ product มันขับเคลื่อน
คนและ Product นะและบวกกับการสนับสนุนนะครับที่เป็นระบบของเราเรามีสาขารองรับเนี่ยผมก็ดูแลในเรื่องของสาขาทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศ
ครับ จากพันล้านเนี่ยเรากะว่า
ครับ
step ต่อไปคือหมื่นหรือแสน
อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นธุรกิจหมื่นล้าน
ครับ
แต่ที่ผมมาถึงที่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ผมดูบ้างไหมที่นี่
ครับ ครับเรามีผู้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
ครับ
นะครับโดยที่เรามีนะครับระบบสนับสนุนที่ดี
คนส่วนใหญ่ก้าวไปไม่ได้เพราะว่าปัญญาของเราปริ่มๆกับระดับปัญหา
อืม
ที่นี่เราจะสอนคนยกระดับปัญญา
อืม
เพื่อให้เขามีคำชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
จนกระทั่งเขามีพลังอำนาจ
อืม
ในการกำหนดชีวิตของตัวเอง
ผมรู้สึกถึงพลังคนที่นี่มันจะ
ครับ มีพลังเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีความหวังนะครับที่เพิ่มมากขึ้นให้กับชีวิตและรู้วิธีที่จะจัดการปัญหาต่างๆหลังจากที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราหลายคนได้มีโอกาส
เออเนาะ ครับ ครับ
transform นะครับตัวเองทั้งในเรื่องของวิธีคิดนะครับโปรแกรมใหม่เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดอย่างไรและคนที่จะไปต่อข้างหน้าต้องมีระดับพลังงานที่สูงกว่าคนปกติเพราะคนเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า
ครับ เอาแน่นอนแน่นอน
alert มากนะครับ
มันไม่ได้ว่าคุณเดินเข้ามาแล้วมันก็จบมันไม่ใช่แค่นั้นมันมันต้องมีการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
คลุกคลีกัน ใช่ไหม ทัศนคติต้องปรับ
ถูกต้องครับ
ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เดินไปข้างหน้า
ถูกต้องนะครับทำให้เราชนะปัญหาได้
เออ แล้วคน แล้วถ้าคนที่เข้ามาแล้วเขาไม่พร้อมจะเดินเขาทำไงในใน business นี้นะ
ครับ
สมมติเขาเดินเข้ามาหาคุณ
ครับ
แล้วเขาดูหน้าเขาแบบ มันไม่มีหวังอ่ะ
ครับ
เราเราปล่อยเขาหรือเราเราช่วยเขา
เราช่วยทุกๆคนนะครับอันดับแรกคือเขาต้องมี willing ก่อนเขาต้องต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้าหลักสูตร Start Your Business with Why ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณนพเนี่ย train ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ
ครั้งละพันห้า
ที่เห็นในคลิปที่ผมออก
ครับ
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
อาวุธ
คนฮะ
กี่กี่กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง
แล้ว
ทั้ง
ทั้งวันเลย
ทั้ง
วันเลยครับ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
วัน โห
ฮะ
ส่งพลังเต็ม
พลังวันนี้มหาศาลมาก
ฮะ
ที่
ครับ
แล้วมันตอบโจทย์ที่คุณวิริถามว่าถ้าเขามาแล้วเขาไม่ต้องการเป็นยังไงหลักสูตรนี้แหละจะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เขาค้นหาความหมายชีวิตตัวเองเจอเขาจะได้วันที่สองของชีวิต
ครับ ครับ
ทุกคนจะรู้ว่าวันเกิดคือวันอะไรเป็นวันสำคัญแต่วันที่สำคัญไม่แพ้กันคือวันที่เขารู้ว่าเขาเกิดมาทำไม
เออ
คือวันที่สองนี่แหละ
ไอเกิดมาทำไม
ใช่เกิดมาทำไมพอคนรู้ว่าเกิดมาทำไมมันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่เลย
เขารู้คุณค่าของตัวตัว
ครับ
เออไอ้นี่
เขาเองทำให้มีพลังเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
อันนี้เนี่ยไม่สาม ไม่สามารถจะตอบได้ง่ายต้องไปนั่งฟังทั้งวันเลย
ใช่ครับแล้วตกผลึกกับตัวเองคุยกับตัวเองผมจะมีวิธีการทำให้ตัวเองคุยกับตัวเองแต่ละ
ครับ
ครับ
คนคุยกับตัวเองจนกระทั่งได้คำตอบ
โอ้โห
แท้จริงๆชีวิตมันเป็นแบบนี้เหรอเลี่ยมเหลือทนแล้วแล้วคุณจะทนขนาดไหน
แต่ถ้าเขาไม่ได้เสร็จปั๊บ
เหมือนตา ครับ
ครับ
เขาค้นพบว่าเขาไม่อยากทำ business ตรงนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเช่นเป็นนักศึกษาสามารถไปเรียนหนังสือได้ดีขึ้นรู้ตัวตนของตัวเราเองเฮ้ย
ไม่เป็นไร เออ นี่มันเป็นบุญเลยนะเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปเรียนอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะแล้วความสุข
นะครับเรียนมาเพื่ออะไรฮะ
ตอนนี้มีคนผ่านการเทรนไปสามหมื่นกว่าคนละ
โห
ผมก็ตั้งเป้าว่าชีวิตนี้เนี่ย
จะช่วยกี่คนครับ
เป็นล้านคนเลย
ครับ
ทั้งผ่าน ทางสื่อซีดี ยูทูบ อะไรต่างๆครับใช่ครับเอซี
ในใน เออีซี นะเราไปทั้งพม่า
ใช่
แล้วเราเรากำลังจะไปในประเทศใน เอ อี ซี อีก สองสาม ประเทศ
ที่ผมชอบตรงที่ว่ามันสร้างพลังให้กับคน
ครับ ครับ
มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการ
ครับ
ให้โอกาสคน
ครับ
ครับ
ในการค้นพบ พลังตัวเขาเอง
ครับ
ครับ
ให้ความคิดและ
เนาะ
ครับ
ให้พลังถือว่าดีมาก
โอ้ให้ความคิดได้สำคัญมากเลย
ครับอ่า
ใช่ครับ ความ
เนาะให้ความ
อ่า
คิดมันจะ เชื่อมโยงกับพลังงานของคน
อ่า
บางทีบางคนเขาใช้วิธีแค่ให้เงิน
ใช่ครับ
ครับ
แต่ให้เงินเนี่ยมันมันสู้การให้ความรู้และให้พลังไม่ได้
ให้เงิน ใช่ ถูกต้อง
ครับใช่ครับ
เหมือนจับปลาให้เขากินกินไปมื้อสองมื้อหมดละ
อ่า
มันก็จนแล้วก็กลับไปจนเหมือนเดิม
ทำอะไรต่อไม่ ใช่ครับ
กลับไปจนเหมือนเดิม
ใช่
หวังว่าทุกท่านที่ชมจบแล้วจะมีพลังลุกขึ้นมาทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงอย่างที่สองท่านนี้เขาทำได้เป็นตัวอย่างนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
ทุกสิ่งเป็นไปได้คุณวูดดี้
ทุกสิ่งเป็นไปได้แต่มันไม่เคยเจอแบบนี้เลยมันไม่เคยเจอ
ได้ ต้องทำได้
อ่า
โอเค
It's such a perfect day. So what's the girl say? Everything is cool.